ก้มกราบพระผู้ปราบมารพระเชี่ยวชาญนำปราบนา หลวงปู่ท่านเกิดมา ทำวิชา ปราบมา รา ภาคปราบภาคโปรดนั้น เกื้อกูลกัน ทำงานหน้า ปราบมารห้ามารา ด้วยวิชา ธรรมกายา หรือวัฏฏะ สังสา รา ดับต้นเหตุแห่งสังสารนำทีมทำวิชา ปราบมารา ทุกคืน วัน ปณิธานอันยิ่งใหญ่ เสร็จงานใส เข้านิพพานแสนโก จักรวาลขอกราบกรานพระผู้นำ แสนโก จักร